เธอคงไม่รู้ว่าพวกเรานั้นเป็นมนุษย์ที่เหนือสิ่งใดไม่กลัวอะไร เก่งเกินใคร ไม่มีทางจะแพ้ให้ผู้ใดศัตรูร้ายยังเฝ้ารอ มาที่มันอาจมองจ้องเราอยู่คอยแอบแฝงและคอยคิดว่าสักวันจะกัดกินเรา ตอนนี้ผมอยู่ในเกม Minecraft กับ add-on ที่มีชื่อว่า ปรสิตเนรฉานนะครับ หรือชื่อภาษาอังกฤษว่า Parasite นะครับผม โอเค add-on นี้ก็จะมีอยู่ 3 โหมดด้วยกัน ให้ทุกคนกดที่ตัว M นะครับ โหมดแรกจะเป็นโหมดมือปกตินะฮะ จะเป็นการ buff ต่างๆ ให้เราตีแรงขึ้นอะไรเฉยๆครับผม ไม่ได้วิเศษวิสีอะไร วิเศษวิสงอะไรเลยครับผม ก็แค่นั้นแหละครับ ต่อไปก็จะเป็นโหมดที่ 2 ครับ จะเป็นโหมดเป็นมือนะครับ เต็มมือแล้วนี่เห็นไหมครับ เหมือนโตเกียวกูลเลยใช่ไหมครับ นี่คล้ายๆกูลเลยนะ แต่ว่ามันเป็นคนละเรื่องนะครับผม นี่ค่อนข้างจะเท่นะน่าดู โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นโหมดสุดท้ายครับผม เป็นโหมดทั้งตัวนะครับ เป็นเหมือนแบบเหมือนใส่เกราะกูลเลยยังไงยังไงไม่รู้นะครับ แต่ว่าก็มันก็เป็น mod Parasite นะครับ ปรสิตเนรฉานสำหรับคนที่ขอมานี่ผมไม่รู้ว่าขอ add-on นี้หรือเปล่านะ แต่ก็หาให้แล้วนะฮะ ก็นี่แหละ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม มันมีแค่นี้จริงๆครับ โอเค